สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันนอกสถานที่นิดนึงนะครับ กับเดาทางปีศาจนะครับ คืนนี้ Manchester United ก็จะมีลงเล่นนะครับ เกม ยูโรปาลีกนะครับ ประมาณ ช่วงเวลาบ้านเราก็อยู่ที่สัก เที่ยงคืนครึ่งเที่ยงคืน 45 ประมาณนี้นะครับ ก็ มีรายชื่อผู้เล่นที่เดินทางไปเจอกับวิกตอเรีย Plzen เนี่ยออกมาแล้วนะครับ 24 รายชื่อ ก็จริงๆ ก็จัดผู้เล่นชุดเดิมมาแหละนะครับ ก็คือขนไปกันหมด จุดที่น่าสนใจของ 24 รายชื่อเนี่ยก็คือ จะมีในส่วนของทางด้าน วิกตอร์ ลินเดเลิฟนะครับ ที่ เหมือนว่าจะหายเจ็บกลับมาแล้ว แล้วก็มีเดินทางไปด้วยนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งดาวรุ่งนั่นก็คือโทบี้คอลเยอร์นะครับ ที่เราเคยเห็น ทางด้านเทนฮากเนี่ยใช้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ก็ มีรายชื่อกลับเข้ามาในทีมนะครับ แล้วก็เดินทางไปที่ เช็กด้วยนะครับ เพื่อที่จะไปลงแข่งกับทางด้านวิกตอเรีย Plzen นะครับ ในส่วนของการ จัดทีมจัดอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ มาว่ากันนะครับ สำหรับตัววิกตอเรีย Plzen เองนะครับ เกมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ยังไม่แพ้ใครนะ สำหรับผลงานก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ รู้สึกจะมีชนะ 2-1 อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ มีเสมอ 2-2 นะครับ แต่ก็จะ ยังไม่แพ้ใครนะครับ ในการเล่นเกมยุโรป ซึ่งคืนนี้ก็จะมา เจอกับ Manchester United นะครับ จำไม่ได้ว่าเจอกันครั้งสุดท้ายโน่นยุครุดฟานเลยหรือเปล่านะครับ ซึ่งโอ้โหก็หลายปีอยู่นะครับสำหรับการ ที่เจอวิกตอเรีย Plzen นะครับ ก็ เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่ยังต้องติดตามกันอยู่ เพราะว่าตัว แมนเชสเตอร์แล้วก็อามูริมเองเนี่ยก็ แพ้ในลีกมา 2 นัดติดนะครับ เกมจากอาร์เซนอลนะครับ 2-0 ก็โดนลูกตั้งเตะนะครับ แล้วก็มาเจอกับ Nottingham Forest ก็ยังมาโดนพวกลูกตั้งเตะอะไรพวกนี้อีก แล้วก็บวกกับ ความผิดพลาดส่วนตัว ของผู้เล่นแต่ละคนนะครับ วันนี้ก็ดูว่า มีการแก้ไขอะไร ยังไงนะครับ แล้วก็ทางวิกตอเรีย Plzen เองก็จะเอาจุดนี้ มาเล่นงาน Manchester United ของเราอีกหรือเปล่านะครับ ก็ต้องลองมา ดูกันคืนนี้ไม่ดึกมากไม่ดึกมากนะครับสำหรับใครที่ อยากดูนะครับก็ประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งก็จะได้ดูเลิกตี 2ตื่นเช้ามาทำงานวันศุกร์นะครับแล้วก็ จะได้หยุดพักผ่อน หวังว่าจะได้หยุดพักผ่อนกันอย่างมีความสุขนะครับเพราะว่าเกมต่อไปเนี่ย แมนยูจะต้อง ออกไปเยือนทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อ่ะ ไปว่าถึงตัวผู้เล่นหรือแนวทางการจัด line up กันดีกว่านะครับสำหรับอมูริม ก็ อย่างที่เราบอกยังไม่มีใครจัดถูกนะครับสำหรับการจัดตัวของอมูริมเนี่ยว่าเขาจะ จัดยังไงบ้างนะครับซึ่งเกมเนี้ย ก็ยังคงคิดว่าเหมือนที่บอกเกม อาร์เซนอลหรือเกม Nottingham Forest ไปนะครับ ยังคงคิดว่าเขายังอยู่ใน stage ของการทดลองอยู่นะ ซึ่งหลายๆช่องเนี่ยก็อาจจะมองว่า อาจจะต้องมีตัวจริงในทีมได้แล้วนะครับซึ่งมันก็คิดเหมือนกันแหละเราก็คิดคล้ายๆกันว่ามันควรจะมีแกนที่เป็น ตัวจริงได้แล้วนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้มันแบบ สร้างความคุ้นเคยกันอ่ะคือคนที่เล่นด้วยกันบ่อยๆนะครับมันก็ได้มีความคุ้นเคยคุ้นชินจังหวะหรืออะไรพวกเนี้ยจังหวะจะโคนจะได้ดีๆนะครับ แต่ตอนนี้มันยังมีการเปลี่ยนแปลงทีมอยู่ตลอดเวลากลางก็เปลี่ยน หลังอ่ะมีกองหลังที่พอจะยืนได้นะครับแต่ว่าพอมีตัวเจ็บมาเนี่ยอาโมริมเขาก็ทดลองอีกเหมือนเดิมนะครับ ข้างหน้าเนี่ยหมุนอยู่แล้วนะครับ ก็ มันจะทำให้เขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์ในทีมเนี่ยมันยังไม่ดีนะครับเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นอยู่เรื่อยแต่ น่าจะเป็นการซื้อห้องแต่งตัวที่ดีสำหรับอโมริมนะครับก็คือหมุนเวียน ผู้เล่นหมุนเวียนนักเตะเนี่ย ได้ลงกันแทบทุกคนนะครับ ก็อ่ะลองมาดูกันนะครับประตูเนี่ยโอนาน่าแน่นอนมีชื่อมาด้วยแล้วก็มีบายินดีแต่ว่ามือหนึ่งก็เป็นโอนาน่านะครับ แล้วก็กองหลังวันนี้คิดว่าน่าจะลอง เลนี่โยโรยืนตัวกลางเพราะว่าเอาออกไปข้างแล้ว ก็ เป็นเซนเตอร์แบ็กธรรมดาไปเลยอาจจะยังทดลองระบบอยู่หรืออะไรก็ตามแต่มันดูธรรมดาไปหน่อย ลองเล่นตัวกลางนะครับทางซ้ายได้ลิซันโดมาร์ติเนสกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ ทางขวาน่าจะใช้นุสแซมัสลาอุยนะครับ ลงเล่นนะครับ ปีกขวาก็เป็นอามัดแหละทางขวาเป็นอามัดวิงแบ็กขวานะครับอามัดทางซ้ายก็จะเป็น น่าจะเป็นไทเรลมาเลเซีย ลงก่อนเหมือนเดิมนะ แต่ก็ยาก ที่จะแบบว่า ลำบากใจมากนะเนี่ยที่ไม่จัดเดียโก้ดาโลลงอ่ะ แต่คิดว่ามันได้ลงแน่ไม่ตัวจริงก็ตัวสำรองแต่วันนี้ขอจัดอย่างนี้ก่อน รู้ว่ายังไงวันนี้ดาโลก็ได้ลง นะครับมันน้องโลของเราเนี่ยยังไงก็ได้ลงนะครับแต่ว่าวันนี้ขอจัดมาเลเซียก่อน หรือไม่มันก็อาจจะแบบเอาดาโลยืนซ้ายแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนมาเลเซียลง อะไรประมาณนี้แต่ได้ลงแน่นอนนะครับวันนี้ก็ขอเป็นมาเลเซียก่อนขวาเป็นอามัดไปเลย มันยังไม่ค่อยได้ลงนะครับตรงกลางเนี่ย ควรจะลองไมนูกับ อูกาเต้นะ ไมนูอูกาเต้นะครับแล้วค่อยเปลี่ยนแล้วกัน เพราะว่า ก็ไม่ได้ดูถูกทาง Plzen นะแต่ว่าก็มองว่า น่าจะไหว คือเล่นไปสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ ค่อยเปลี่ยนเอาพวกคาเซมิโร่อะไรอย่างเงี้ยลงไปนะครับแล้วก็จะได้เก็บ อูกาเต้กับไมนูเนี่ยฟิตๆเพื่อไว้เล่นกับทางด้าน ซิตี้นะครับ ศูนย์หน้า วันนี้ น่าจะใช้ฮอยลุนไปก่อน ตัวเป้าไปเลยนะครับแล้วก็ทางขวา ก็คงใช้เมทัลเมาส์ ทางซ้าย แรดฟอร์ด ให้ลองเล่นตรงฝั่งซ้ายดูปกติมันจะโดนโยกไปเล่นทางขวาถ้าเป็นมิดฟิลด์ตัวนี้นะ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับ เดาทางปีศาจช่วงนี้นะครับคิดว่า น่าจะยังไม่ถูกหรอกเพราะว่าโมริมยังหมุนทีมอยู่แล้วก็คงจะต้องหมุนทีม ไปสักพักด้วยนะครับ แต่ก็ถือว่าได้ซื้อห้องแต่งตัวแล้วกันนะ ก็หวังว่าคืนนี้จะ มีความสุขแล้วก็ได้ตื่นไปทำงานวันศุกร์อย่าง สดชื่นแจ่มใสก่อนที่เราจะต้องไป เยือน แมนซิตี้กันนะครับ เพื่อนๆครับคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับลองแชร์ความคิดเห็นกันดูนะครับว่าทีมที่เพื่อนๆคิดหรือผลสกอร์จะเป็นอย่างไรไม่กล้าเดาเลยอะแต่ขอ ชนะละกันแต่คิดว่าอาโมริมคงไม่ได้เน้นมาก มันดูทิศทางจากที่หลายๆช่องเขาคุยกันเนี่ยมันคือยังไงก็เข้ารอบแล้วโอกาสสูง ก็อาจจะเก็บตัวหมุนเวียนไว้เล่นกับทางซิตี้ ดีกว่านะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวัน พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ